สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยู เอส Group เซียงกงนะคะ คลิปนี้นะคะออยยังพาทุกท่านอยู่ที่ ยู เอส ลพบุรีนะคะ มาหลายคลิปแล้วนะคะที่ ยู เอส ลพบุรียังไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้รถที่ ยู เอส ลพบุรีมีแต่สวยๆนะคะ มีแต่คันสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ติดใจไปไหนไม่ได้แล้วนะคะอ่าเดี๋ยวเรามารู้จักกันกับพี่คันนี้เลยนะคะ คันนี้เพิ่งจะประกอบเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะคะคันนี้เพิ่งจะใส่ล้อตะกี้นี่เองนะคะ ยังไม่ได้ล้างเลยเดี๋ยวออยพาทุกท่านชมก่อนนะคะ คันนี้นะคะเป็น Isuzu Cab นะคะ เครื่องยนต์ สองร้อยสิบ แรงม้านะคะ มาพร้อมคัสซีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถังน้ำมันคันนี้ถังน้ำมัน หนึ่งร้อย ลิตรค่ะ เหมาะมากเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่จะไปต่อดัมนะคะ ถังใบเล็กๆแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันจะได้ไม่ติดท้องรถเวลาลงบ่อนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่ชอบนะคะ ถังน้ำมันใบเล็กนะคะ คัสซีคันนี้นะคะ วัดจากหลังเก๋งมาถึงปลายคัสซีนะคะ ก็จะประมาณ หก เมตรถึง หก เมตรยี่สิบ ได้นะคะออยยังไม่ได้เอาตลับเมตรวัดเนาะ อันนี้วัดคร่าวๆแต่ว่าคัสซียาวสวยมากๆค่ะ ไม่มีสนิมเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้คัสซีก็ยังเงาๆเลยนะคะ ขนาดยังไม่ได้ล้างนะนี่ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้พ่นน้ำมันนะคะ อ่ารางแบตก็ยังสวยๆอยู่เลยนะคะคันนี้ให้ดูกันจัดหนักจัดเต็มสภาพเดิมๆมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวพาชมภายในหัวกันค่ะ ภายในก็สะอาดเอี่ยมมากๆเลยนะคะ มาแบบเดิมๆ เก่าเขาใหม่เราอีกแล้วค่ะ รถที่ ยู เอส นะคะ สวยค่ะคันนี้สวยจับใจเลยนะคะ เป็นแคปด้วย ภายในสะอาดมากเลยค่ะลูกค้า ใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ สเปคนี้นะคะ สวยจริงๆค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด หก ห้า ห้า สอง นะคะ รถคันนี้จอดรอลูกค้าอยู่ที่ ยู เอส ลพบุรีจ้า ใครที่อยู่ใกล้ๆก็แวะเข้ามาชมรถคันสวยๆได้ค่ะ มีมากมายหลายคันหลายรุ่นนะคะ จอดรอลูกค้า คลิปนี้ออยลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ